มันสิไปยากเลยเนาะ เบิ่งลบนะ
เต็มรถเลยพี่น้อง เฮาก็สิเอาเมือส่งก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับบ่าวกีบ้านนาพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวกีก็มาตัดฟืนนะพี่น้องเนาะ ตัดฟืนเตาเนาะ อยู่ไฮ่เนาะ ตัดพอได้แก่ไปเฮ็ดเตาหั้นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาก่อนพ่อนะ พ่อเพิ่นมานำหลังเนาะ เฮาเอาเลื่อยมาตัดเอาพี่น้องเนาะ เพราะว่าจักรสตินก็มันตายนะ เฮาทันได้แปลง เฮาขึ้นมาก่อน มาถ่าพ่อนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ตัวเฮาตัดวานนี้ก็พอเนาะ นี่ ตัวเฮาตัดวานนี้นะ ตัดเป็นสั่วเป็นสั่วเลย สั่วรถ สั่วรถเลยนะ อยู่ในหว่างมันนะ เฮาตัดมันหักตะพึดตะพือนำ โอ้ ตัด 2 เมตรปลายนะพี่น้องเนาะ สั่วเป็นสั่วเฮาตัดไว้ ตัดแล้วเฮาก็หามออก หามออกเลยนะ เฮาตัดแน่นมันสิได้หลายพี่น้องเนาะ คันเฮาตัดสั้นมันพอเขาเรียกก็เต็มรถเลยเนาะ
มันก็ช่วยเพื่อมา
มันสิเทศอีกเนาะ ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເນາະ ທ່ອນໜຶ່ງ ຍັງໄມ້ແຕະເຮົາຊິຕັດອີກເນາະ.
ເຄືອຫຍ້າຢູ່.
ໂອ້ ເຄືອຫຍ້າອັນນັ້ນມັນເຂົ້າໄຮ່ເຮົາມຸງໄປເລີຍເດ້.
ໂອ້ ນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ໂອ້ ເຂົ້າປ່າເລີຍນະ. ດຽວຊິເລື່ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ເຮົາກະຕັດໄດ້ຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດກະມາຮອດແລ້ວເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຂົນໃສ່ລົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເທິງມືດຟ້າມືດຝົນອີກ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້ຊ່ວງລະດູຝົນເນາະ ໄປມາກໍເປື້ອນພີ່ນ້ອງ ໄປມາດ້ວຍຄວາມລຳບາກ. ດຽວເຮົາຈະຫາຂົນໄມ້ໃສ່ລົດກ່ອນນະ. ໂຕໃດເຮົາຕັດແລ້ວ ຕັດແຕ່ມື້ວານແດ່ ມາຕັດມື້ນີ້ແດ່. ກໍໄມ້ດູ່ໂຕນີ້ເຮົາທັນໄດ້ຕັດເນາະ. ໂອ້ ໄມ້ໂຕເຮົາຕັດແລ້ວ. ມັນກໍບໍ່ງາມປານໃດນະ. ມັນກູດ ມັນຕາຍ ມັນຫ່າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກິນບໍ່?
ມັນຊິຕັດອອກ
ນີ້ ດຽວຊິທຳການຂົນໄປໃສ່ລົດເນາະ.
ເອົາ ນ້ອງຂອງມັນ ມັນຊິໄປຍາກເລີຍເນາະ ໄປຍາກບໍ່ຈັກອີກ ບໍ່ ເອົາຕົວນີ້ນະໄປສູ່ ໄດ້ບໍ່ ເບິ່ງລົບນະ.
ເຕັມລົດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເອົາເມືອສົ່ງກ່ອນເນາະ. ດຽວຕອນແລງເຮົາຊິຂຶ້ນມາເອົາໃໝ່ນະ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິເອົາໄມ້ລົງກ່ອນເນາະ.
ເອົາມາອີກຈັກລົດຢູ່ພໍ່ ສອງ ສາມລົດ ເຕົານ້ອຍ ນີ້ເຫຼືອເຕົານ້ອຍເນາະ.
มันกัดคอเลยว่ะ มันซอกามจบเขาคอเนาะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง